ปลูกถ่ายไมโครชิปแก่พนักงาน บริษัทเทคโนโลยีวางแผนเดินหน้า บริษัทเทคโนโลยีในวิสคอนซินกำลังจะกลายเป็นบริษัทแห่งแรกในสหรัฐที่จัดให้มีการปลูกถ่ายไมโครชิปแก่พนักงานของบริษัท Tree Square Market เป็นบริษัทออกแบบซอฟต์แวร์สำหรับเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติ ทางบริษัทกล่าวว่าพนักงานกว่า 50 ราย ได้อาสาที่จะเข้ารับการติดไมโครชิป โดยไมโครชิปดังกล่าวจะมีขนาดเท่ากับเมล็ดข้าว และก็จะถูกสอดเข้าไปใต้ผิวหนังระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้คนงานสามารถเข้าอาคารและก็เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ได้ พนักงานยังสามารถใช้ชิปเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์จากเครื่องจำหน่ายสินค้าในสำนักงาน ผู้ให้บริการเทคโนโลยีดังกล่าวเผยว่า ชิปตัวนี้ไม่มีฟังก์ชัน GPS และก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้เพื่อติดตามตัวพนักงาน แม้กระนั้นเราก็อดรู้สึกไม่ได้ว่ากำลังก้าวเข้าไปในสภาพที่จะมีการบันทึกรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับเรา และสักวันหนึ่ง ข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะถูกนำมาใช้ต่อกรกับเราในภายหลัง ทางบริษัทกล่าวว่าไม่ได้เรียกร้องให้พนักงานเข้ารับการปลูกถ่ายชิป แต่เนี่ยอาจจะเป็นก้าวใหม่สู่อนาคตที่พนักงานจะต้องยอมรับการติดตั้งชิปในตัว หากว่าอยากจะทำงาน แล้วคุณล่ะคะ คิดอย่างไรกับเรื่องการติดชิปแบบนี้